คือน้ำตกตาดถ้ำจำปีในประเทศลาว เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาเป็น3สายด้วยกัน การที่จะ ดูน้ำตกนี้อย่างใกล้ชิดจะต้องขึ้นแพนี่ก็คือ ตอนนี้ผมได้ขึ้นแพมาโดยไปให้ใกล้จุดน้ำตกมากที่สุดนี่กำลังลากไปแล้ว เล็ก ถือว่าเป็นค่าเทอมก็คนละ กำลังใกล้คือน้ำตกจะอยู่ข้างหน้า ถ้าเราชมอยู่ จุดนี้ก็ได้ แต่ถ้าชมจุดนี้มันก็ จะอาจจะไม่ถึงใจ ไกลเข้ามาตอนนี้ก็มีละอองของน้ำตกของน้ำนี่ก็ได้ โปรยมาโดนตัว ไปถึงแล้ว แกก็จะลากก็จะดึงเชือกนี้ไป ดึงเชือกไปเนื่องจากว่ายังเด็กตัวเล็กก็เลยทำให้ แรงต้านทานเนี่ยจะมีน้อยก็จะดึงได้ช้า นี่ก็คือ ตอนนี้ผมได้ขึ้นแพมาโดย เด็กคนนี้นี่เขาจะคิดค่าบริการ 10,000 กีบ คือประมาณ 40-50 บาทนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นช่วยค่าเทอมให้เด็กก็แล้วกัน เด็กก็จะลากให้ลากแพเนี่ยดึงแพเนี่ยให้ไปใกล้ น้ำตกมากที่สุด ยิ่งใกล้มากเนี่ยก็ยิ่ง ใกล้มากก็ต้อง คือ ตอนนี้ จุดที่น้ำตกจะไหลลงมา เด็กน้อย ลากแพ คือ ที่น้ำตกแห่งนี้จะมีเด็กน้อยมาคอยบริการแพ คนละ 10,000 กีบ ก็แพนี้น่าจะขึ้นได้ไม่กี่คนเพราะว่าถ้าขึ้นเยอะนี่มันจะ ทานน้ำหนักไม่ไหว คือจะดึงแพไปให้ใกล้น้ำตกที่สุด โดยเรา ตอนนี้ขากลับแล้ว